สวัสดีครับ อยู่กับผมนะฮะอาร์มนะครับผม d เจ n t l e m a n นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ The Zero Custom นะครับ ซึ่งเป็นร้านที่หลายๆ คนที่จะมาแต่งรถใฝ่ฝันเลย ไม่จำกัด CC ฮะ ขอแค่ใจรัก 2 ล้อ นู่นครับ กล้องส่องเลยครับ มีหลายยี่ห้อนะฮะที่จะเข้ามา วันนี้เราจะมาพบกับพี่บอยนะฮะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้าน The Zero นะฮะ ซึ่งตอนนี้เขากำลังทำรถอยู่ตามมาครับผม สวัสดีครับพี่บอยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้คือ กำลังทำอะไรอยู่ครับพี่
ลูกค้ากำลังมาเปลี่ยนคาบูนะครับ เป็นคาบู Npro
อันนี้เป็น CT
150 ครับ
150 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีคนถามมาหลายอย่างมากว่า คาบูเนี่ยฮะ คาบู Npro กับคาบูธรรมดามันแตกต่างกันยังไงครับ
คาบู Npro กับคาบูธรรมดาแตกต่างยังไงคาบูติดรถเนี่ยมันเป็นคาบู 4 จังหวะ นะครับ ปากจะเล็กกว่า การทำงานของเครื่องชักอะไรจะช้ากว่านะครับ ซึ่งคาบู Npro เดี๋ยว
กล้องตามเลยครับ กล้องตามเลยครับ
ตัวนี้เขาเรียกคาบู Npro นะครับ ซึ่งลักษณะที่มันแตกต่างกัน ปาก port ไอดีกับ port ไอเข้าทางเข้านะครับ พวกนมหนูเบอร์นมหนู มันจะดีกว่าคาบูเดิมนะครับ จะเร่งได้เรื่องอัตราเร่ง แรงบิด แล้วก็ ความเร็วเพิ่มขึ้น พูดง่ายๆได้กำลังรถเพิ่มขึ้น นะครับ ข้อดีของมันก็คือกำลังเพิ่มขึ้น อัตราเร่งเพิ่มขึ้น ข้อเสียก็อาจจะมีกินน้ำมันเพิ่มขึ้น แต่ในอัตราที่ไม่เปลืองเยอะครับ เป็นที่นิยมของรถรุ่น 100 ซีซีไปถึง 200 250 ซีซีเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนรถลูกค้าคันนี้ดูนะครับ
แล้วถ้าเราสมมติเราเปลี่ยนคาบูนี่มันต้องเชื่อมกับอะไรฮะ ต้องเปลี่ยนกรองเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ใช่ครับมันเป็นกองถ้าให้ดีขึ้นก็เป็นกองเปลือยหรือใส่กองเดิมก็ได้นะครับ แต่ส่วนมากจะอยู่ที่กองมันจะมากองเปลือยไปเลย
มันจะทำงานคู่กัน
อากาศจะได้เข้าดีกว่า การเผาไหม้จะสมบูรณ์กว่านะครับ อัตราเร่งจะสูงกว่านะครับ ซึ่งคาบูเดิมถามว่าดีไหม เขาออกแบบมาให้ดีอยู่แล้ว แต่เพียงแค่เราไม่พอเอง อยากขับให้มันดีขึ้น อัตราเร่งดีขึ้น สูงขึ้น ก็ต้องอัปเกรดในเรื่องระบบการจ่ายเชื้อเพลิงให้มันมากขึ้นนะครับ พูดง่ายผสมให้มันหนาขึ้นแค่นั้นเอง
ครับผมพี่บอยครับ อยากจะรู้ข้อดีข้อเสียของการเปลี่ยนคาบู
ครับ
Npro ครับ
ข้อดีข้อเสียคือข้อดีของ Npro เนี่ยมันมีปากไอดีนะครับ ช่องตัวนี้ที่เราว่าเรียกว่าปากไอดีเดี๋ยวดูของเดิม จะเห็นขนาดกันไหมครับว่ามันจะต่างกันเยอะ อากาศและน้ำมันที่มันเข้าไปผสมในเครื่องห้องเผาไหม้ที่เยอะขึ้นเนี่ย มันก็ทำให้กำลังเครื่อง ระเบิดได้เยอะขึ้น และกำลังที่มากขึ้น แรงบิดแรงม้าก็มาสูงขึ้น การขับการตอบสนองต่อการบิดการเร่งมันก็จะมีมากขึ้น ในเมืองจะต่างจากเดิมเยอะครับ ตรงนี้ แล้วก็ Npro เนี่ย เวลาใส่ขั้นตอนการใส่มันจะมีวิธีเซ็ตไม่เหมือนกัน แต่รถแต่ละคันไม่เหมือนกันซีซีต่างกันรถต่างค่ายก็เซ็ตคนละอย่างกันถึงจะเป็นค่ายเดียวกันรุ่นเดียวกันแต่ก็เซ็ตบางคันไม่เหมือนกันนะครับ อย่างยกตัวอย่างในอย่างคันนี้เซนทอ150จะใช้ของผมนะตามเทคนิคผมจะใช้นมหนูน้ำมันเนี่ย เบอร์115นะครับไม่เกินนี้ส่วนนมหนูอากาศก็เป็นเบอร์เดิมมันก็เพียงพอแล้วสำหรับอัตราเร่งตอบสนองแต่ส่วนหนึ่งกำลังจะดีไม่ดีก็อยู่ที่ท่อด้วยท่อไอเสียในเมื่ออากาศเข้าดี ไอดีเข้าเยอะการระบายไอเสียก็ต้องออกไปเยอะนะครับเพราะฉะนั้นควรจะทำควบคู่กับท่อไปด้วยไม่ว่าจะเป็นผ่าท่อหรือเปลี่ยนท่อนะครับจะทำให้อัตราเร่งดีขึ้นการระบายเสียมากขึ้นโฟขึ้นมันจะไม่ไปอั้นกองที่ระบายไอเสียอย่างเดียวอากาศจะไหลผ่านได้เยอะกว่านะครับและอากาศที่เข้าใหม่มันจะไม่ไปอั้นรอกันอยู่ นะครับ
คือคาบูกับกรองเปลือยนี่คือมันทำงานควบคู่กัน
ใช่ครับถ้าคาบูกับกรองเปลือยสมมติว่าใส่คาบู Npro จะใส่ กรองเดิมก็ได้
อ่าฮะ
แต่เพียงแค่กรองเดิม บางคนก็ชอบกรองเดิมคือ ข้อดีข้อเสียก่อนข้อดีของกรองเปลือยอากาศเข้าง่ายอากาศเข้าเยอะนะครับความโฟลมีมากกว่า
อ่า
แต่ข้อเสียคือ มันกลัวน้ำฝนตกไม่เท่าไหร่ถ้าฉีดน้ำล้างรถ
อืม
car care พวกนี้ส่วนมากจะเป็นบ่อยความชื้นจะเกาะที่บริเวณกรองและอากาศจะเข้าน้อย นะครับจะทำให้ส่วนผสมเนี่ยมีความชื้นด้วยอาการก็มีกระตุกบ้างอะไรบ้างนะครับควรเป่าให้แห้งเช็ดให้แห้งเมื่อหลังจากล้างรถและอาการจะดีขึ้น
อ่าครับ
ส่วนถ้าเป็นกรองเดิมเนี่ยสามารถทำได้ เอากรองเดิมขยายปากแล้วก็ใส่กับตัวคาบู Npro ได้ข้อดีคือโอเคแหละกันน้ำอะไรได้ส่วนหนึ่งระยะหนึ่งน้ำไม่กลัวอะไรไม่กลัวแต่อากาศธรรมดามันจะเข้าได้น้อยกว่าพวกกรองเปลือยนะครับ
อ่าฮะ มันจะอั้นใช่ไหมฮะ
มันไม่เชิงอั้นที่จริงมันก็ไม่มีผลหรอกแต่เสียงด้วยลูกค้าเขาชอบเสียงแบบเสียงกรองเปลือยมันจะดังแบบดูดังกว่า
อ่าครับ
เสียงกรองธรรมดามันจะเงียบๆหน่อมแนมไปหน่อยนิดนึงที่จริงมันทำงานดีเหมือนกันทั้งคู่นะครับเบื้องต้นก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวเราจะมาดูการใส่คาบู Npro กันนะฮะแล้วซึ่งพี่บอยครับอยากจะถามว่าถ้าคนที่เขาซื้อเนี่ยครับแต่เขาไม่สะดวกที่จะมาที่ร้าน
ครับ
สั่งไปแล้วไปเปลี่ยนเองที่บ้านมันยากไหมครับ
เปลี่ยนเองยากไหมมันไม่ยากครับของพวกนี้มันทำได้เองหมดแต่เพียงมันอยู่ที่ ความชำนาญแล้วก็ควรทำยังไงอะไรเริ่มก่อนยังไงส่วนคาบู ตัวนี้นะครับ จริงๆคาบูตัวเนี้ยของเดิมมันเนี่ยมันเขาเรียกเป็นลิ้นผีเสื้อนะตัวนี้เป็นตัวเปิดปิดลิ้นผีเสื้อ ซึ่งสายเนี่ยมันจะไม่ใช่ลูกรอกมันจะไม่ใช่ลูกชักนะครับ มันจะเป็นลิ้นเปิดอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตัวเกี่ยวเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวสลักหัวค้อน นะครับเกี่ยวขึ้นเกี่ยวลงแต่คาบู Npro มันจะเป็นลูกชัก ซึ่งมันจะเป็นตุ้มเล็กๆเกี่ยวเข้าไปในลูกชักนี้ ซึ่งวิธีการทำขั้นตอนแรกเราก็ต้องรื้อของเก่ามาก่อน
ครับ
แล้วก็ตัดสายเนี่ยนะครับตัวนี้ ตัดหัวค้อนออกสูงจากหัวค้อนประมาณสักเซนหนึ่งเซนครึ่ง แต่ขั้นตอนนี้มันต้องใช้เทคนิคการบัดกรีนิดนึง เราต้องบัดกรีให้สายเนี่ยปกติเราตัดสายแล้วเนี่ย มันจะเป็นหัวเรียบๆอย่างนี้นะครับ
อ่าครับ
เราต้องหล่อ บัดกรีตะกั่วให้มันเป็นก้อน เพื่อจะเป็นสลักเอาไว้เกี่ยวกับลูกชัก
อ๋อ
นะครับ พอมันทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใส่ฝาปิดสปริงดีดนะครับ แล้วก็ลูกชักเข้าไป แค่นั้นเองหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรครับ ส่วนสายที่ค่อยมา คาบูตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นสายเดน้ำมันทิ้งในกรณีน้ำมันล้นน้ำมันรั่วน้ำมันมีปัญหารถตะแคงรถอะไรทิ้งไป อันนี้ก็ของมันเดิมๆถูกแล้ว ส่วนฝั่งนี้ มันจะเป็นท่อพวกท่ออากาศท่อ 2 ทีอะไรประมาณนี้เราก็ดึงออกเราไม่ใช้นะครับ ตัวนี้ที่ค่อยมาเนี่ยคืออุดสาย2 ที ไม่ควรออก
อ่า
เพราะ4จังหวะจะไม่มี2 ทีนะครับพูดง่ายก็ภาษาช่าง2 ทีภาษาสากลก็ autolube
อ่า
เราอุดไว้เพื่อไม่ให้อากาศมันเข้าไปมากเกินไปในอัตราที่เราจูน นะครับ เสร็จแล้วเราก็สายเนี้ยดึงออกแล้วก็มาใส่ อันนี้คือนี่สำคัญเลย หลายคนตอบผิด นะครับคาบูเดิมมาเราไม่รู้ ช่างไม่รู้หรือบางคนทำเองไม่รู้ก็จะเอาสายเดิมเนี่ยเสียบเข้าน้ำมันทีนี้น้ำมันก็จะเกิดล้น
อืม
ครับ แล้วก็เอาสายนี้มา จุกยางนี้ออกไปเลยจุกยางทำไงไม่เป็นไรครับไว้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไว้ แล้วก็เอาสายน้ำมันเนี่ย เสียบเข้าไปที่ช่องนี้ ใครมีสายเดิมใช้สายเดิมก็ได้ แต่ในกรณีนี้คันนี้ผมไม่ได้ตัดสายเดิมทิ้ง ผมก็เอาสายเดิมใส่เข้าไปเลยนะครับ เสียบเข้าไปอย่างนี้แล้วก็เปิดก๊อกน้ำมัน เดี๋ยวขั้นตอนนี้ผมจะมาดูติดตั้งให้ดู ซึ่งก่อนหน้านี้ผมทำลูกรอกติดตั้งบัตรกีทำเรียบร้อยแล้วเพื่อลดขั้นตอน เวลาใส่ก็มันจะมีสลัก เห็นไหมครับสลักนูนๆฝั่งนี้จะเป็นตัวล็อกลูกชักและหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ แล้วก็เอาฝั่งลากลูกชักเนี่ยจะมีสองฝั่งฝั่งปากลาก กับฝั่งลากยาวเป็นรางของมัน ซึ่งรางเนี่ย เราจะมาใส่กับรางให้หันฝั่งนี้มาให้หันตรงกับฝั่งนี้ ครับเวลาใส่เข้าไปแล้วก็อย่างนี้เลยครับ แล้วก็ดันเข้าไป แค่นี้ครับแล้วก็ปิดฝาปิดเกลียว ฝาปิดเกลียว เสร็จแล้วขั้นตอนนี้เราก็ใส่เข้าไปติดตั้งเข้าไปตามปกติเลยครับ แล้วก็ลองสตาร์ทแล้วลองจูนนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าผมจะมาใส่วิธีการจูนให้ดูว่าจูนคาบูมันเป็นยังไง ต้องใช้ยังไง เทคนิคการจูนยังไง
Living easy, living free. Season ticket on a one-way ride. Asking nothing, leave me be. Taking everything in my stride. Don't need reason, don't need rhyme. Ain't nothing that I'd rather do. Going down, party time. My friends are gonna be there too. On an highway to hell.
แล้วก็คัดเลย ดับเลย
ครับเมื่อกี้เราได้เห็นการใส่คาบู Npro เรียบร้อยนะฮะและต่อไปเราจะมาดูวิธีการจูนคาบู Npro กันนะครับ ว่าเขาจูนกันแบบไหนนะฮะให้ช่างบอย ทำให้ดูครับ
วิธีการจูนนะครับมาถึงเรื่องการจูนทีนี้จูนนิดนึงการจูนตัวนี้ส่วนมากจะอยู่ที่ความชำนาญแล้วก็การ ลองทำเขาเรียกอะไรเหมือนเทคนิคช่างเหมือนเขาเรียกว่าลองฟังเสียงลองอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งลูกค้าบางทีที่คนที่ไปติดตั้งเองเนี่ยอาจจะทำไม่ได้อาจจะต้องช่างจูน นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูการจูนเลยแล้วกัน อันดับแรกก็สตาร์ทเครื่องนะครับ ถ้าติดถือว่าโอเคน้ำมันเดินสายตรงเกิดได้ทุกอย่างสมบูรณ์ สตาร์ทเครื่องฟังรอบเบาครับ แล้วก็บิดให้มันนิ่งก่อนรอบสูงรอบเบาเรามาปรับตัวใหญ่ก่อนตัวสีเหลืองนี่คือนมหนูเราตั้งน้ำมันนะครับ ให้มากให้น้อยเนี่ยพอเราตั้งเสร็จนิ่ง รอบไม่ควรสูงมาก 1,100 1,500 1,200 ประมาณนี้ มาตั้งเสร็จรอบเดินเบาตัวนี้ถือว่าสมบูรณ์แล้ว ส่วนตัวเล็กเนี่ยคือนมหนู อากาศไม่ใช่นมหนูอากาศเป็นการตั้งอากาศรอบเดินเบานะครับ สังเกตว่าเราบิดสมมติถ้าบิดมากไปจมไปเนี่ยอากาศจะเข้าน้อยเครื่องผสมหนามันก็จะดำ แล้วก็สกรูคลายออกมานะครับ เพื่อเลี้ยงรอบให้อากาศมันเข้าไปผสมกับน้ำมันที่โดยส่วนผสมพอดีเพื่อรอบมันสมบูรณ์ นะครับซึ่งคู่มือบางตัวมันจะมีบอกไว้ว่าสกรูขันสกรูกับ1/3รอบ1/4รอบรอบครึ่ง2รอบแล้วแต่ประมาณนี้1รอบเราก็นับเป็นเข็มนาฬิกา แต่วิธีผมก็คือการจูนพอรอบนิ่งแล้วก็เร่งไปด้วยเพื่อหารอบกลางรอบกลางรอบ ทำไมผมต้องบิดผมจะดูว่ารอบเนี่ยมันนิ่งไหมอากาศมันมีสะดุดมีอะไรไหมเร่งไปด้วยจูนไปด้วยอากาศถ้ามันไม่สะดุดมันจะต่อเนื่องทุกรอบไปถึงรอบสูงสุดซึ่งคาบูตัว นมหนูอากาศรอบเดินเบาเนี่ยมันจะทำงานแค่รอบเดินเบาสตาร์ทเครื่องแต่พอเราเร่งไปแล้วมันจะไปทำงานที่เป็นที่ชัก รอบสูงนะครับเป็นอากาศรอบสูง นะครับทำงาน2รอบเดี๋ยววิธีจูนเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปวิ่งดู ว่าวิ่งเสร็จแล้วเรามาดูค่าหัวเทียนว่า ส่วนผสมหนาไปไหม ส่วนผสมบางไปไหมเราควรปรับจูนวิธีไหนอีกนะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราให้ช่างออกไป test สักครู่แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเบรกหน้ากัน
ได้เอารถไป test เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาดูหัวเทียนกันว่า ความหนาความบางมันวิธีการดูเขาดูกันยังไงนะครับลองให้ช่างบอยเขาเป็นคนบอกดีกว่า
โอเคครับเมื่อสักครู่ลองไปวิ่ง test มาดูนะครับ ระยะประมาณสักระยะหนึ่ง ทีนี้เราจะมาดูหัวเทียนกันว่าเนี่ยส่วนผสมที่เราจูนคาบูไปเนี่ยมันบางไปหนาไปหรือเปล่านะครับวิธีดูคือเราดูปลั๊กหัวเทียนแต่ลองทำตอนเครื่องเย็นๆก็ได้นะครับ ปลั๊กหัวเทียนออกไขหัวเทียนออกมานะครับเสร็จแล้วเราก็มาดูที่หัวเทียน ตัวนี้ว่าเป็นยังไง อันเนี้ยเขาเรียกหัวเทียนผสมสมส่วนนะครับอัตราส่วนพอเหมาะนะครับรู้ได้ยังไงหัวเทียนจะมี2สีอาจจะมี3สีนะครับ1ขาว2น้ำตาล3ดำขาวนี่คือส่วนผสมบางไปอากาศเข้ามากน้ำมันเข้าน้อยมันจุดผสมนานไปมันเลยกลายเป็นสีขาว ส่วนถ้าเหมาะสมก็คือเป็นสีน้ำตาลอากาศและน้ำมันเข้าเหมาะสมอัตราส่วนที่เหมาะสมนะครับมันก็เลยเป็นสีน้ำตาล ส่วนถ้าหนาไปมันจะดำเลยจะมีค่าเขม่าเขม่าเกิดจากการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์นะครับมันก็เลยทำให้เขม่าเกาะที่หัวเทียนรถสะดุดรอบสูงไม่ออกรอบต้นๆก็เร่งไม่ได้นะครับส่วนผสมนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นไงนะครับประมาณนี้ สีน้ำตาลประมาณนี้นะครับถ้าได้สีน้ำตาลแล้วก็โอเคไม่ต้องทำอะไรต่อแล้วก็ขับไปเรื่อยแล้วก็ดูแลรักษาเรื่องหม้อกรองเรื่องอะไรไปแล้วกันนะครับ
สีน้ำตาลนี่คือปกติดีไม่มีปัญหา
ปกติ ใช่ครับปกติดีนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เดี๋ยวไง คอยติดตามดู Zero TV นะครับในเทปหน้าว่าจะมีอะไรต่อไปจะรีวิวเรื่องอะไรต่อไปติดตามชมนะครับอย่าลืมกด Subscribe ข้างล่างด้วยนะครับ